ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกบนี่ กินแหนแดงไหมครับ มันรู้สึกว่ามันขี้คร้านมันเมื่อยมันบ่อยากเฮ็ดนะครับผมก็เลยบ่มักงานอหย่างที่มันจุกจิกกับวางระบบดีๆให้มันเปลี่ยนน้ำเที่ยเดียวจบไปเลยจังซั่นนะครับ
ไข่นี่เป็นจั่งใดคะน้องน็อต
นี่เห็นบ่ครับนี่
โอ
ไข่ไส้เดือนเต็มเลยครับ
้
หลายแห้ง
โอ้ไข่เพิ่นเป็นแบบนี้
ครับอนุญาตจับขี้งัวให้พี่น้องเบิ่งพุ่นนะครับ
โอ้นี่เป็นขี้งัวบ่คะนี่
แม่น
เฮาผสมดินบ่คะน้องน็อต
ขี้งัวนี่เขาเอิ้นว่า bedding ครับ ก็ดีแล้วล่ะที่รู้จักเฮ็ดในปริมาณที่เจ้าของสามารถดูแลได้บ่เป็นภาระมากเกินไป
อืม
สำหรับ สวรรค์เล็กๆนะครับหรือว่าเกษตรในพื้นที่หน่อยนะครับเกษตรแปลงจิ๋วพื้นที่40 ตารางวานี่ครับ มีต้นทุเรียนอยู่2ต้นนี่คุ้มหมดเลยครับพื้นที่ไรหนึ่งมีต้นทุเรียน <laughs> อันนี้เป็นทุเรียนประมาณปีกว่าเนาะครับเนาะ มีต้น3ปีต้น2ปีแล้วก็เพิ่งปลูกไม้4เดือนนะครับขนาดต้นทุเรียนยังค่อยๆทยอยปลูกทีละต้นทีละต้นบ่แม่นว่าผมบ่มีทุนนะครับผมมีทุนหลายอยู่แต่ว่าผมบ่อยาก เสียทุนไปซื่อๆนะครับเอามาปลูกทีละต้นค่อยๆดูแลไปดีกว่าคันแม่นต้นมันได้ผลผลิตได้ให้มากผมมีประสบการณ์มีความรู้หลายมากพอนะครับเจอกันเลยสวนทุเรียนผมเห็นแน่นอน <laughs> แต่ว่าขอให้ล้มเหลวในพื้นที่หน่อยๆก่อนนะครับ อันนี้คือกบนี่ครับ แล้วก็ผลพลอยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือกบนี่ กินแหนแดงไหมครับ ตะกี้ตอนแรกที่พยายามเอาแหนแดงมาปล่อยนี่ กบกิน แล้วก็ปล่อยอยู่3รอบกบก็กินหมดนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีได้ครับ เพราะว่ากบเฮามันกินแหนแดงเป็นวันนี้ผมแก้ปัญหาใหม่ โดยการ ปล่อยให้หลายขึ้นนะครับแหนแดงนี่ก็เลยปล่อยให้หลายขึ้นนี่งาม
อืม ค่ะ
จริงๆนี่ถ้าบ่ตักจักประมาณ 4-5 มื้อนี่สิซ้อนกันเลยเด้ครับใบซ้อนกันเลย
ค่ะ
พี่น้องหลายคนนะครับปลูกแหนแดงแล้วก็มันบ่งามนะครับก็ลองคิดเบิ่งว่ามันเป็นเพราะอิหยังแดดหลายไปบ่หรือว่าธาตุอาหารมันบ่เพียงพอนะครับตรงนี้ของผมก็เลยเอาต้นเขามาปลูกไว้เพื่อพรางแดดพรางแสงให้แหนแดงนำแล้วก็มีใบบักฮุ่งใบไม้มันจะมาพรางแสงให้แหนแดงผมโดยอัตโนมัติบ่จำเป็นต้องใส่สแลมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องธาตุอาหารก็มีความสำคัญอยู่ ผมก็เลยได้ใส่ ผลิตภัณฑ์นิวที่ของพ่อนิวนะครับในการมาเลี้ยงแหนแดง
อื
ตอนแรกก็บ่ค่อยงามนะครับเลี้ยงแหนแดงไปคือจังทาพี่น้องเฮาได้มาติดตามในคลิปแรกที่มาถ่ายเนาะครับเนาะแหนแดงแค่แก่นๆดำๆไปคือจังสิบ่แพ้นี่นะครับ
ม
ก็เห็นพ่อนิวเว้าแล้วเว้าอีกอยู่ว่าปุ๋ยพ่อดีแห้งว่าซั่นก็เลยเอามาลองใส่เบิ่งโดยความที่ขี้คร้านไปฉีดพ่นต้นไม้เนาะครับเนาะก็เอาผสมน้ำมาเทใส่บ่อแหนแดงเลย
โอ
ผลปรากฏว่ามันได้ผลครับ
้
ธาตุอาหารมันก็เลยได้ผลนี่แหละครับ
แต่ว่าดอกใหญ่แฮงเนาะค่ะน้องน็อต
แม่นครับดอกใหญ่แห้ง
ผักบุ้งกับใบบักใหญ่
ครับ แล้วก็ จริงๆแล้วถ้าเฮาอยากใส่ธาตุอาหารเนาะตอนแรกเป็นหยังผมคือบ่ใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่า บ่อกบผมอันนี้มันเป็นบ่อกบเด้ครับผมสิไปใส่ปุ๋ยเคมีกบผมบ่ได้ผมก็เลยเอาผลิตภัณฑ์ของโพนิวมันเป็นอินทรีย์อยู่แล้วนะครับเอามาใส่ในบ่อกบเฮามันก็บ่เป็นหยังเติมธาตุอาหารในน้ำอีกต่างหากนะครับสัตว์น้ำก็อุดมสมบูรณ์ไปนำผมคิดจังซี่ล่ะผมก็เลยตัดสินใจเอามาลองใส่ก็ได้ผลอยู่ครับ ตอนแรกก็ บ่ค่อยได้ อยากสนใจใส่ดอกครับแต่ว่าบัดพอมาใส่แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลดีแฮงเหลืออยู่อย่างเดียวคือ ผมต้องขยันพายเป้มาฉีดเนี่ยนะ <laughs> น้ำต้นไม้แต่ว่าผมบ่ค่อยขยันนะครับบ่ค่อยขยันมาเฮ็ดอีหยังที่ มันจุกจิกบ่ค่อยมาเฮ็ดมักเฮ็ดงานที่จุกจิกนะครับคือจังคันผมได้มาเลี้ยงกบนี่ให้ผมไปตักน้ำสระออกเปลี่ยนน้ำกบหรือว่าเอาปั๊มมาสูบผมก็เคยเฮ็ดอยู่ มันรู้สึกว่ามันขี้คร้านมันเมื่อยมันบ่อยากเฮ็ดนะครับผมก็เลยบ่มักงานอีหยังที่มันจุกจิกก็วางระบบดีๆให้มันเปลี่ยนน้ำเที่ยเดียวจบไปเลยจังซั่นนะครับ
อืม
นี่แล้วก็ปุ๋ยพอนิวก็เอามาเทใส่นี่แหละ แล้วก็อนาคตก็คิดอยู่ว่าสิเฮ็ดระบบน้ำแล้วก็ปล่อยมานำท่อน้ำเลยนะครับ
เขียวดีแฮง อืม
ซุมื้อนี้ก็อาศัย
โอ้หมายถึงว่าผสม ฮิวมิกนี่บ่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยมานำสายยางจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับอันนี้สำคัญเลยครับ เรื่องของฮิวมิกนะครับโดยเฉพาะผู้ใดที่ใส่เคมีหลายๆผมกล้าเว้าได้อย่างเต็มปากเพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่จริงว่า สวนทุเรียนสวนใหญ่ๆนี่หลายสวนนะครับที่เขาชำนาญเขามีความเชี่ยวชาญเขาจะใส่ฮิวมิกในการไปปรับปรุงดินหรือว่าฟื้นฟูสภาพดิน ยิ่งเขาใส่เคมีหลายฮิวมิกก็ยิ่งเขามามีบทบาทของเขานะครับเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูสภาพดิน ของผมก็นี่แหละครับอนาคตจะเฮ็ดระบบน้ำแล้วก็จะเติมฮิวมิกลงไป ให้มันมาหดโคนต้นไม้นะครับให้เกิดไส้เดือนฟื้นฟูสภาพแวดล้อม พูดถึงเรื่องไส้เดือนนี่หันก็เลี้ยงอยู่นะครับแต่ว่า
บ่ค่ะ
คลิปนี้ยาวเกินไปบ่
<laughs> บ่ยาวดอกค่ะบ่ยาวดอก
<laughs> ครับ ตรงนี้ก็เลี้ยงคือกันครับไส้เดือน เนื่องจากว่าพยายามสร้างระบบนิเวศในบ่อกบของเฮาเนาะครับเนาะ บ่รู้ว่ามันเปิดได้บ่แต่ว่า ไข่หลายแห้งครับไส้เดือนผมนี่ไข่หลายแห้งเป็นสายพันธุ์ไทเกอร์นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆขี้ทักแท้
ค่ะ
นะครับ ลักษณะเขาจะคล้ายๆขี้ทักแท้แล้วผมจะลองดึงเบิ่ง
ไส้เดือนค่ะพี่น้องไส้เดือนน้องน็อตเลี้ยงไว้
นี่เด้ครับเสียมย่านเสียมซ้อไปแล้วไปถือตัวไส้เดือนนะครับก็เลยบ่ค่อยอยากเอาเสียมซ้อลงไปแต่ว่าก็เอาลองเบิ่งจักบาท
อืม
เขาจะมักไปขอนอยู่ทั้งใต้ๆนะครับเด้อไส้เดือน จะ ถ้าเขาเปิดทางใต้ได้จะหลายอู้นั่นถือตัวแล้วพี่น้องครับอันนี้เป็นสายพันธุ์
อุ้ยตัวบักใหญ่เลย
AF เด้อครับเด้อ
อู
อันนี้เป็น AF แล้วก็จะมีไทเกอร์ตัวน้อยๆขี้ทักแท้นี่ครับเขาจะไปขอนอยู่ปากองเพราะว่าปากองมันเชื่
้ ค่ะ โอ้
อมกับดินอยู่
ค่ะเลี้ยงประมาณจักกิโลค่ะอยู่ในนี้
ปล่อยแค่2ขีดแค่นั้นเองครับ แล้วก็ให้เขาขยายเอง
เอา อ่ะข้อดีของการเลี้ยง ไส้เดือนนี่มีหยังแหน่ค่ะน้องน็อตคะ
ก็เป็นเรื่องของการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมนะครับอยากให้ในพื้นที่เฮามีไส้เดือนหลายขึ้นแล้วก็ ให้เขาเป็นอาหารของกบในอนาคตนำเนาะครับเนาะถ้าช่วงใดที่ฝนตกที่ไส้เดือนขึ้นมากบก็สิมาง่อยกันที่นี่นะครับ
อื
ผมเฮ็ดใส่ในบ่อกบเลยลองผิดลองถูกในพื้นที่นี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยแค่ขีด2ขีดบ่ได้เอามาปล่อยหลาย
ม อืม
ให้เขามีปริมาณหลายนะครับแล้วก็เกื้อกูลกันในเรื่องของการเลี้ยงกบ เพราะว่าก็ไปเห็นตัวอย่างมากก็นำมาปรับใส่คือกัน
อ๋อ
เสียดายที่เปิดปากโอ่งให้พี่น้องโอ้นี่
อุ๊ยกบอยู่ข้างล่างพุ่นค่ะพี่น้อง
นะครับปึ๊บ มันเปิดได้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องครับปึ๊บเห็นบ่ครับ
เห็นแต่กบค่ะ อุ๊ยแต่ว่าหูหลายแฮงเด้ค่ะ
<laughs> แม่นครับแม่นจะประมาณนั้น
โอ
เพราะว่าผมบ่ได้ปล่อยหลายแต่ว่าสิ่งที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนนี่ก็คือไข่เขานี่นะครับ
้ ไข่นี่เป็นจั่งใดคะน้องน็อต
นี่เห็นบ่ครับเนี่ย
โอ
ไข่ไส้เดือนเต็มเลยครับหลายแห้ง
้ โอ้ไข่เพิ่นเป็นแบบนี้
ครับมันสื่อให้เราเห็นว่ามันขยายพันธุ์อยู่
โอ้ๆๆนั่นเด้ค่ะพี่น้อง
นะครับ
โอ้เอาไปใส่เบ็ดมันก็ได้
<laughs>
<laughs> ฮู้แล้วบ่องลากขี้กันเดือนบัดนี้พี่น้อง
หาขี้ไก่เดือนแบบนี้เลยตัวอ่อนๆนะครับอยู่นี่
อืม โอ้พุ่นค่ะ
นี่เด้ครับ นี่ปึ๊บ ขี้งัวเด้อครับนี่ขออนุญาตจับขี้งัวให้พี่น้องเบิ่งพุ่นนะครับ
โอ้นี่เป็นขี้งัวบ่คะนี่
แม่น
เราผสมดินบ่คะน้องน็อต
ขี้งัวนี่เขาเอิ้นว่า bedding ครับ
อืม
อันนี้เป็นขี้งัวแช่น้ำแช่น้ำเพื่อลดความเป็นกรดเป็นด่างของขี้งัว
ค่ะ อุ้ยพุ่นค่ะบักหลายหนึ่งค่ะน้องน็อตอยู่ข้างล่าง
อันนี้เลี้ยงมาได้เดือนกว่าแล้วเด้อครับเด้อ
โอ้เดือนกว่า
ครับนี่อันนี้คือตัวที่เพิ่งออกจากไข่นะครับเหลืองๆอยู่นี่
อุ้ยคือพยาธิเลย
<laughs> ตัวนี้หน่อย
อืมอุ้ยพุ่นค่ะ
นี่ เป็นขี้งัวแค่แช่น้ำแค่นั้นเองครับแช่น้ำก่อนประมาณจัก3น้ำนะครับ
อืม ค่ะ สามน้ำ
แช่น้ำ3 รอบนะครับรอบแต่ละรอบก็ใช้ระยะเวลาประมาณ1วัน แล้วก็เอามาเทไว้แบบนี้นะครับปกติเขาจะไปเลี้ยงในโรงเรือนนะครับผมก็บ่ค่อยมีเวลาไปเลี้ยงในโรงเรือนนะครับหรือว่าบ่ได้สนใจเฮ็ดฟาร์มไส้เดือนขนาดนั้นก็แค่อยากมีในพื้นที่
อืม ค่ะ อืม
ก็นี่แหละครับเอาฝาโอ่งแตกๆนี่แหละมาเฮ็ดเทขี้งัวหมัก ลงไปนะครับที่เราไปแช่น้ำแล้ว หลังจากนั้นก็นี่แหละครับเศษหญ้าเศษหยังก็ค่อยๆเอามาเติมลงไปน้ำจักหน่อยให้เป็นอาหารที่เฮ็ดให้ไส้เดือนมาย่อยสลาย
อืม
หรือเขาเรียกกันว่า bedding นะครับ
ค่ะ
แค่นี้แหละครับ
โอ้ บ่ได้เลี้ยงยากเลย
บ่ได้ยากครับ บ่ได้เลี้ยงยากเลย วิธีของผมนี่บ่ได้ยากเลย <laughs> นะครับวิธีของผมบ่ได้ยากเลย
วิธีของคนขี้คร้าน โอ้ เบิ่งทรงนี้บ่มีหยังยากเลยสำหรับน้องน็อต
แม่นครับบ่มีหยังยากคือจริงๆไส้เดือนหลายคนก็เลี้ยงยากเด้ครับ เอาไปเลี้ยงก็ว่ามันตายมันหยังแต่ว่าบัดพอผมมาเลี้ยงมันก็บ่ได้ยาก
อืม
ผมก็เลยเกิดข้อคิดว่าเกษตรนี่ถ้าเราเฮ็ดให้มันยากมันก็ยากแต่ถ้าเราเฮ็ดให้มันง่ายได้ก็มันก็มีหนทางอยู่ นะครับ
อืมค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าก็เคยมีคนเลี้ยงแล้วตายจั่งซี้บ่ค่ะ
แม่นครับ
อ๋อน้องน็อตคิดว่าการตายของไส้เดือนนี่เกิดจากหยังค่ะ
หลายสาเหตุเด้ครับอาจจะเป็นว่าขี้งัวมีความเป็นกรดเป็นด่างหลายเกินไปหรือว่าน้ำมันแฉะโพดก็มีส่วนนะครับ มันก็มีส่วนหลายอย่าง
อืม
ผมก็เอามาเลี้ยงมันก็บ่ตายเด้ล่ะคันสิว่าแฉะโพดอิหยังพายุโนรูมามันยังยังอยู่
ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าผมออกแบบอันนี้คือปากโอ่งนะครับบ่ว่าฝนสิมาหลายน้ำมันก็ซึมออกข้างล่างแล้วก็ไหลลงหาบ่อกบของผมคือเก่า
ค่ะ อืม
นะครับก็คือออกแบบไว้แล้วล่ะคันแม่นน้ำขังมันก็ตายอยู่แต่ว่าออกแบบไว้บ่ให้น้ำมันขัง ปากโอ่งตัวนี้ก็เป็นปากมันนะครับทะลุลงดิน
ค่ะ ค่ะ
ไส้เดือนขยายพันธุ์หลายอีหลีก็คันมันอยากลงดินก็แห้งดีนะครับไปขยายเลยพื้นขยายตัวกันเลย
โอ้กบเฮาก็จะได้มีอาหารแบบธรรมชาติ
แม่นครับ
ดินก็จะได้ดีพร้อม
ดินก็จะได้ดีพร้อม
โอ้สุดยอดอีหลีค่ะพี่น้องครบวงจรอีหลีในนี้
ก็เฮ็ดเรียนๆไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะครับ
ถ้าเฮ็ดจริงจังจะขนาดใดค่ะน้องน็อต
<laughs> เฮ็ดเรียนๆไปเพราะว่า สิ่ง ผมเป็นคนที่บ่ค่อยมีเวลานะครับ ถ้าจะให้สละเวลามาเฮ็ดเกษตรจริงๆจังๆเลยก็คือสิเป็นไปบ่ได้นะครับเพราะว่างานหลักผมก็มีอยู่ต้องไปถ่าย YouTube แล้วก็ต้องไปรับใช้ชาติแหน่นะครับ มันคือมันเฮ็ดหลายกว่านี้บ่ได้นะครับแต่ว่า ก็ดีแล้วล่ะที่รู้จักเฮ็ดในปริมาณที่เจ้าของสามารถดูแลได้บ่เป็นภาระมากเกินไป
อื
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญคือกัน
ม
สมมุติว่าเฮาเฮ็ดหลายโพดนะครับเนาะ อยากเฮ็ดเกษตรพอเพียงนะครับเฮ็ดไปหลายๆเอาไปเอามาเบิ่งบ่ไหวได้จ้างคนมาซอยนะครับบ่แม่นพอเพียงอะเด้ครับเพิ่นได้จ้างคนนะครับ ฝากให้พี่น้องเฮาเริ่มต้นจากน้อยไปหาหลายเด้อครับเด้อการเฮ็ดเกษตรแล้วก็โฟกัสในเรื่องของ การหาความรู้พร้อมกับหาทุนไปนำนะครับบ่มีทุนก็หาทุนไปนำแต่ว่าความรู้ก็อย่าลืมศึกษา เพราะว่าหลายคนนี่เก็บเงินทุนมาบัดพอมาลงทุนเฮ็ดเกษตรเจ๊งไปเลยนะครับเห็นอยู่บางคนเลี้ยงแมงดาไปมาบ่มีหม้องขาย มาลงทุนซื้อต้นพันธุ์เบิดซื้อแม่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เบิดเป็นแสน อันนี้คือตัวอย่างของการเฮ็ดโดยที่มีแต่เงินแต่ว่าความรู้เท่าบ่ถึงการนะครับก็ล้มเหลวได้คือกัน ฉะนั้นเห็นได้ชัดเจนแฮงว่าความรู้สำคัญกว่าเงินอยู่ใน สำคัญกว่าเงินหลายครับ ก็ ขอขอบคุณพี่น้องเฮาครับที่มาติดตามรับชมรายการจนฮอดจนท้ายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณน้องน็อตหลายๆค่ะมื้อนี้ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พามาเอาความรู้เต็มๆค่ะพี่น้องนะคะถ้าผู้ใดสนใจเนาะค่ะเนาะก็สามารถติดตามได้ทั้งช่องผู้จัดการแม่คนสวยเกษตรอีสานยุคใหม่แล้วก็น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่นะคะเดี๋ยวจะนำสาระดีๆมีประโยชน์เนาะค่ะเนาะมา เผยแพร่ให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็เรียนรู้ไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่คอยติดตามรายการเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ